สวัสดีลูกค้านะคะ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้เดี๋ยวพาชมรถจากทางอู่นะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นหัวสีนั้นนะคะ ลูกค้าสีชมพูค่ะ ลงจอดถึงอู่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ รุ่นนี้นะคะ ของคันนี้เป็นหัวเมก้าแค็บค่ะลูกค้า เครื่องติดรถคู่ตัวมาจากญี่ปุ่นเป็นเครื่อง Jo7E นะคะเครื่องของคันนี้ก็ เป็นรุ่นที่ลูกค้า FC หลาย ๆ ท่านนะคะ มองหาอยากรับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ วันนี้เราก็มีมาลงให้ได้เลือกชมกัน 1 คันยังโสดด้วยนะคะ ฝากลูกค้าและก็ FC ด้วยถ้าสนใจก็เชิญแวะเยี่ยมชมรถตัวจริงได้ที่อู่หรรษานะคะ ตัวนี้ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวจะพาเดินชมรีวิวรอบๆคันของคันนี้กันให้ได้ชมนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าถูกตาถูกใจอยากรับกลับไปไว้ใช้งานก็โทรมาสอบถาม หรือจะแวะมาเยี่ยมชมมาสั่งสเปคสั่งสีสั่งลายได้เลยนะคะ ลูกค้า สีของตัวรถค่ะมาจากญี่ปุ่นเป็นสีชมพูค่ะ ชมพูนมเย็นเลยค่ะ ลูกค้าวิ้งวิ้งหวานๆเลยค่ะเมก้าแค็บนะคะ ตัวนี้ ชุดอะไหล่โครเมียมมีมาเป็นซี่กระจังตัวเดียวค่ะ กันชนใหญ่นะคะ แล้วก็มีกรอบแผ่นป้ายทะเบียนจากญี่ปุ่นติดรถมาด้วยนะคะ กระจกมี 3 บานค่ะมาจากญี่ปุ่นนะคะ บานซ้ายขวาแล้วก็บานเต๋านะคะ 1 อันเป็น 3 เนาะเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นครอบโครเมียมให้ลูกค้านะคะ ตามนี้เลย สีของตัวรถสีหวานแววมากค่ะ มาจากญี่ปุ่นนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในคอนโซลกันบ้างนะคะ กระจกไม่มีแตกนะคะ ลูกค้าสวยเลย มารับชมภายในคอนโซลกันบ้าง ชมพูนมเย็นค่ะลูกค้าตอนนี้ ภายในคอนโซลค่ะ ประมาณนี้เลย มีม่านติดรถมาด้วยนะคะ ตัวนี้ ข้างบนหัวค่ะ ภายในหัวเก๋งนะคะ มาสภาพนี้เลยค่ะ ลูกค้าเกะ ตรงคอนโซลหน้ามาเต็มนะคะ ไม่มีว่างเลยค่ะ มาเต็ม แบบนี้เลยนะคะ เบาะรถนะคะ ฝั่งคนขับค่ะ ตึงมากนะคะ ไม่มีชำรุดนะคะสำหรับตัวเบาะรถนะคะ มาค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ คนญี่ปุ่นนะคะ สูบบุหรี่นะคะ ก็จะทิ้งไว้ในหัวเก๋งนะคะ สูบภายในหัวเลยแล้วก็จะมีเปื้อนนะคะ ติดรถด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาถอดซักล้างให้นะคะ มาดูคัสซีกันบ้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นคัสซีหน้าเต็มค่ะ ลูกค้า เต็มตลอดเส้นเลยความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 6 เมตรกว่านะคะ ตัวนี้ สภาพคัสซีนะคะ ดูถังลมก่อนนะคะ ถังลมเป็นอลูมิเนียมค่ะลูกค้า ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่นะคะ ตัวตัดลมนะคะ ตัวนี้ สภาพคัสซีค่ะ คันนี้เป็นคัสซีหน้าเต็มตลอดเส้นนะคะ ลูกค้า ปลายเต็มเลย แหนบหลังค่ะ คู่ตัวมาจากญี่ปุ่นนะคะ อยู่ข้างละ 5 ตัวตามนี้เลย ส่วนเพลาท้ายนะคะ เดี๋ยวพาดู สภาพเพลาท้ายกันนะคะ ตัวนี้ เพลาท้ายนะคะตัวนี้ ส่วนช่วงนี้เราก็จะตัดออกเลื่อนช่วงล้อเข้านะคะ ข้างหลังหัวเก๋งค่ะตัวนี้ ไปดูอีกข้างหนึ่งกันนะคะ สภาพอีกข้างหนึ่งค่ะถังน้ำมันมาที่ความจุอยู่ที่100 ลิตรนะคะ ก็เลื่อนช่วงก็ขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะคะสำหรับตัวถังน้ำมันนะคะ ภาพคัสซีค่ะเพลาท้ายถือว่าสวยเลย เดี๋ยวจะยกหัวให้ได้ดูเครื่องกันบ้างนะคะ บุกันความร้อนนะคะ ถือว่าสภาพอยู่สวยอยู่เลยค่ะลูกค้า ไม่มีชำรุดเลยนะคะสำหรับหัวรถคันนี้เนาะ ข้างๆกันค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 7E ค่ะ Jo7E นะคะเป็นเครื่อง 5 สูบ 210 ค่ะลูกค้า Common Rail Turbo นะคะ สภาพเครื่องนอกค่ะ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่อย่างใดเนาะ เรามาอัปเดตนะคะ เพิ่งจอดถึงอู่เรียบร้อยวันนี้เลย มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ เป็นเครื่อง 5 สูบนะคะ ตัวปั๊มน็อตยังดูเป็นปั๊มตัวสีเขียวๆอยู่เลยจากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้ามองเห็นกันไหมเอ่ย เลขคัสซีก็จะอยู่ฝั่งหน้าซ้ายนะคะสำหรับ 7E เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ อันนี้ข้างบนหัวเก๋งนะคะ สภาพเครื่องนะคะตัวนี้ 7E ค่ะลูกค้า 5 สูบ Common Rail Turbo ค่ะ 210 แรงม้าโดยประมาณเนาะ ก็คันนี้ยังโสดนะคะ ลูกค้าถ้าใครสนใจก็ อยากดูตัวจริงก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะมาสั่งสเปคเลือกสีเลือกลายกันได้เลยนะคะ ลงจอดถึงอู่วันนี้ค่ะวันที่ 23 มีนา 2565 นะคะ รถคันนี้ยังไม่มีเจ้าของค่ะ รอผู้ใหญ่ที่ใจดีนะคะ จะมารับน้องนะคะ กลับไปไว้ดูแลไปไว้ใช้งานต่ออยู่นะคะ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ตามเบอร์โทรของอู่หรรษานะคะ 0813619239 ค่ะ อีกเบอร์นะคะ 0892778549 นะคะ ยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกท่านเนาะ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทองอู่ของเรากันเยอะๆนะคะ สำหรับคันนี้ก็ลงจอด ถึงอู่เรียบร้อยค่ะ มาอัปเดตให้ลูกค้าแล้วก็ FC ได้ชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันค่ะ ลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ